ลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในวันที่ สอง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าทับดวงชะตาพฤหัสนั้นมาจากเจ้าเรือนสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นกรกฎเนี่ยก็จะมีโอกาสดีๆ คือความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราวางเป้าหมายไว้นั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จที่สำคัญเนี่ยนะคะ ดาวดวงนี้ยังแปลถึงการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ของกรกฎเมื่อดาวพฤหัสกลุ่มดวงชะตา เป็นช่วงจังหวะของดวงเปิด เนื้อหอมคุณจะได้รับความเมตตาจากผู้คนค่ะ คุณจะมีโอกาสสร้างความสำเร็จในชีวิตจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวบาปเคราะห์คือดาวเสาร์และดาวราหูนั้น โคจรเข้าสู่มุมอับของดวงชะตา แปลว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันน้อยลงแล้วค่ะ คุณมีโอกาสมากๆในเรื่องของการงาน การค้าขาย การทำงานของคุณจะมีสภาพที่ดี เป็นช่วงจังหวะแห่งความอุดมสมบูรณ์ของลัคนาราศีกรกฎ